แก้วหมดก็ได้ คุยนิดนึงนะบอกคิวแล้วก็เดี๋ยวชนแก้วนะ คุยนิดเดียว3 2 1คุยคิวชนแก้ว
สวัสดีครับผมโจครับผมโจจิ้งจอกกันเองครับ วันนี้ผมมีถ่ายงานที่นู่นเลยครับน่าจะบางนา อันนี้ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งของผมครับ ผมทำหลายอย่าง อันนี้ก็เป็นงานถ่ายแบบสต็อกครับทุกคนซึ่งผมก็ทำมาสักพักใหญ่แล้วอาชีพหลักของผมจริงๆแล้วผมเป็นวิศวกรแล้วคือ หาอาชีพเสริม ไปเรื่อยถ้ามีโอกาสทำอะไรผมก็จะทำ หารายได้ไปเรื่อยๆครับเพราะค่าใช้จ่ายเยอะ <laughs> อย่างทำช่อง YouTube นี่ก็เพิ่งเริ่มทำ ก็ไม่ได้คิดหวัง จะเอารายได้อะไรจาก YouTube นะฮะแต่เพราะทำแบบเพราะรู้สึกว่าชอบ ก็มีงานถ่าย นู่นนี่นั่นหลายๆอย่างถ้ามีโอกาสติดต่อเข้ามาได้นะครับทุกคนผม ว่างเสมอพร้อมเสมอสำหรับโอกาสดีๆครับเดี๋ยวเดินทางแล้วเดี๋ยววันนี้ถ้ามีโอกาสถ่ายให้ดูว่าบรรยากาศ ในงานอ่ะเป็นยังบรรยากาศงานเนี่ยเป็นยังไงเขาทำอะไรยังไงถ่ายกันยังไงอะไรเงี้ย เดี๋ยวถ่ายให้ดู ต้องเดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อนว่า ถ่ายแบบสต็อกนี่คืออะไรก็คือ การที่เขาใช้เราเป็นแบบถ่าย ใน reference ที่เขาต้องการหรือว่าแบบที่เขาต้องการ คือธีมที่เขาต้องการ แล้วเขาก็จะให้เราเซ็นสัญญา จ่ายค่าตัว แค่ครั้งเดียวนะครับแล้วเขาก็เอาสามารถเอารูปเราอะที่เขาถ่ายอะแล้วก็แต่งเรียบร้อยแล้วอะ ไปขายในเว็บไซต์ ถ้าเกิดว่ามีโฆษณาตัวไหนมาซื้อ เขาจะได้เงินจากการขายรูปส่วนเราอ่ะจะไม่ได้เงินเพิ่มแล้วนะเราได้แค่เนี่ยค่าจ้างของวันนี้ ตามนั้นเพราะเหมือนผมก็เคยเจอแบบอยู่ๆก็ไปเจอรูปตัวเอง ในโฆษณาบางตัวอะไรบางเนี้ย ทั้งที่เราก็ไม่ได้เคยไปถ่ายก็นี่แหละครับโฆษณาตัวนั้นแบรนด์นั้นเขาก็ซื้อรูปจากพี่ๆช่างภาพ ไปทำเป็น โฆษณาอะไรประมาณเนี้ย โอเคครับเดินทางนะฮะ มีโอกาสได้ถ่ายให้ดูนะ บาย
ใครดีอ่ะพี่หนุ่มสั่งแล้วกัน
พี่โก้ ไม่ใช่ครับ
พร้อมนะ3 2 1 action
100 บาทค่ะ
เริ่มแล้ว ถึง location ครับนี่เดี๋ยวผมดู การถ่ายงานก็จะประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะ
ครับ ได้เลยครับ ฝากน้องผมด้วยครับ น้องอึดถึกทนแล้วก็ friendly อุปกรณ์ครบพร้อม
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศการถ่าย
สวัสดีครับ
โฟโต้สต็อกนะครับ จะมีทั้งวิดีโอทั้งภาพนิ่งเฮ้ยทั้งภาพนิ่ง ได้ครับ ความสุขของพี่ๆเขาครับ
ไหลไปก่อนนะมีใครอยู่ไหมไหลไปก่อนนะ ไหลไปอีกไหลไปอีกไหลไปอีกมีที่เป็นผลอีกนะ
พี่หนุ่ย
สลับกันไหม
นี่คือบรรยากาศนะฮะ ในซีนตอนบ่าย พี่หนุ่ย
รับปาก คุณเบียร์ดีก็ไม่แล้วก็ ลองดมของจริงอ่ะงั้นขอ feel เมื่อกี้หน่อยนะของหนูกินไม่ได้ไม่เป็นไรผมก็เอา feel แล้วเฉยๆเข้า
แล้วทำไง
เดี๋ยวเดินเข้าไปเลยก็ชนตรงอาจจะแบบโฟกัสตรงแก้วหรือก่อนหน้าคนก็ได้ คุยนิดนึงนะบอกคิวแล้วก็เดี๋ยวชนแก้วนะคุยนิดเดียว3 2 1คุยคิว ชนแก้ว
โอเคครับ
นี่พี่หนุ่ยยิ้มแช่เลย
เอาเฮ้ยไม่มองกล้องนั้นอ๋อเอาถ่ายมือถือได้ไหมถ่ายได้โพสเลย
นี่พี่นี่เดี๋ยวของน้องเขาเลย1 2
ผมรัวแล้ว
ขอบคุณมากครับผมเฮ้ยแพทพี่ ไอ้ TikToker ไอ้
ยูทูบเบอร์พี่ตอนนี้
ยูทูบเบอร์ องศาที่สวยมากเลยนะของอันนี้นะ
อันนี้คือต้อง
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เลิกค่ะบูทบูทบูท
เข้าไปหา
ทำไมเวลาตกมันต้องตื่นเวลาตอนเล่นตอนทำงานโดนปล่อยแล้ว
2
ตื่นตื่นตื่น ไปครับผมทุกคน โอ้นี่เราต้องตื่น น่าได้อีก
สดชื่น
มุม
ชนเมื่อกี้ชนแก้วมา ขอถ่ายก่อน
จังหวัดอะไรชอบแกล้งให้ตกใจคะ
ยังไม่มีก่อน ยังไม่มีฐานเดี๋ยวไปฐาน
ถ่ายย้อนแล้วมัน ไม่ออก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เกินคาดตื่นเลยอ่ะบอกเลย
ไม่เฉลยเลย
ลองมันได้แค่ดู
จังหวัดแพร่
เออไงล่ะ ออกแล้ว
เฮ้เฮ้ ครับเสร็จครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ เสร็จแล้วครับวันนี้สำหรับ การถ่ายงาน ที่ผมบอกก็เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่ผมทำอยู่ ก็จริง ๆ ก็มีหลายอาชีพครับ ทุกคน ทั้งงานแสดง งานถ่ายแบบถ่ายโฆษณา งานรีวิวสินค้า แล้วอะไรอีกก็อะไรพวกเนี้ยผมทำหมดเลย ถ้ามีงานตัวไหนว่าอยากจ้างอยากติดต่อมาก็ติดต่อผมมาได้นะครับ จะขอบคุณมากเลยครับ ก็ผมก็จะมีพี่หนุ่ยอ่ะอย่างที่ผมถ่ายคลิปในคลิปมาแหละครับ พี่หนุ่ยเขาจะเป็นคนป้อนงาน photo stock ให้ผมตลอดเลย เขาเป็นพี่ช่างภาพที่น่ารักคนหนึ่งเลยสำหรับผมตอนนี้นะ มีงานอะไรเขาก็จะเรียกใช้เรียกใช้ พอว่างผมก็จะไป แต่คือผมรับงานได้แค่เสาร์อาทิตย์ครับ เพราะว่าผมทำงานจันทร์ถึงศุกร์ด้วย เขาก็จะเข้าใจเขาก็จะหางานที่แบบว่าเสาร์อาทิตย์มาให้ เนี่ยแหละครับ คือ1วันกับการถ่ายงาน photo stock ของผม แล้วจริงๆผมก็จะมีงานหลายงานครับ ผมมาทำหลายอย่างมากเลย ถ้าพูดถึงนะสำหรับวันนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับทุกคน วันนี้อิ่มเอมมากเพราะว่า การถ่ายงานวันนี้มีแต่ผู้หญิงล้วนๆเลย แล้วก็มีแต่พวกพี่ๆช่างภาพ คือแบบผู้ชายผมแค่คนเดียวเองวันเนี้ย คือเป็นครั้งแรกเลยนะที่แบบได้ถ่ายงานแบบมีผู้ชายแค่ผมแค่คนเดียว แล้วก็เป็นงานที่น่าจะงานที่สบายที่สุดเท่าที่ผมถ่ายมานะ เพราะปกติอาจจะร้อนอยู่กลางแจ้งบ้าง อยู่ในโรงงานบ้างอะไรเงี้ย ก็เยอะ เพราะว่าผมมาในธีมวิศวกรเพราะงานอาชีพหลักก็เป็นวิศวกร คือ reference ผมมาทางนั้น โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ <laughs> จริงๆ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรสำหรับใครหรอก แต่คือทำขึ้นมาอย่างที่บอกอะ่ะ คือมีโอกาสทำคลิปอะไรก็เรื่อยเปื่อยในช่อง เอาไว้ให้ดูเล่นๆขำๆไปแล้วกันครับ เพราะบางทีบางคนเขาไม่รู้ว่ามีอาชีพนี้อยู่ หรือว่าบางคนเขาก็ไม่รู้ว่าอาชีพนี้ทำยังไงอะไรเงี้ยครับ โอเคครับ ขอบคุณครับทุกคน ขอบคุณที่ติดตามครับ ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ